โบราณเนี่ยนะ สมัยก่อนเนี่ย เขาจะมีวิธีการทำของกันอย่างหนึ่ง ก็คือเอาส่วนประกอบ ของพืช แล้วก็ของสัตว์ บางอย่าง ซึ่งบางอย่างมันมีฤทธิ์ทางยา บางอย่างเป็นของทนสิทธิ์ก็คือเป็นของที่มีพลัง ตามธรรมชาติแต่เดิมอยู่แล้ว เอามาบด เอามารวมกัน เอามาปลุกเสกด้วย กลวิธีต่างๆ ให้ผงนั้นเนี่ย เป็นยา แต่ไม่ใช่ยารักษาโรคนะ มันเป็นยาที่เขาเรียกว่า ยาสั่ง และยาแฝด ยาสั่งนี่ก็ชื่อ ตามที่บอกเลย เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนสั่งได้เลย โดยหลักแล้วเนี่ยก็มี2อย่าง สั่งให้ มีอันเป็นไปต่างๆนานาหรือ สั่งให้รัก ในที่นี้เราพูดถึงยาสั่งรักที่เขา เอาบดเอาผสมลงไปในน้ำในอาหารแล้วก็ให้กินแล้วก็ ให้รักให้หลง อีกยาหนึ่งเขาเรียกยาแฝด ยาแฝดเนี่ยนะ มันมีฤทธิ์โดยตรงเลยอ่ะ ที่พอโดนเข้าไปพอกินเข้าไปสูดเข้าไปแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ ใจอ่ะ มาอยู่กับคนที่วางยา ไม่อยากไปไหนเหมือนเป็นแฝดกันเลยคือไปไหนก็ตัวติดกันตลอด นี่แหละคือฤทธิ์ของสิ่งที่เรียกว่ายาสั่งยาแฝด นั่นคือ หลายคนเคยได้ยิน หลายคนเนี่ย ไม่รู้ว่ามีอยู่จริง แล้วตอนนี้ก็อยู่ในมืออาจารย์ด้วย การทำยาสั่งยาแฝดนั้นนะเป็นเพียงกระบวนการแรก ในการเตรียมมวลสาร ซึ่งเอามาทำวัตถุมงคลอย่างหนึ่งที่เรียกว่า องค์ปถมังโลกี องค์ปถมังโลกีของมหามนตรานั้นนะใช้เวลา ปลุกเสกแล้วก็รวบรวมเอามวลสาร ทั่วทั้งเอเชียเลยนะ นับถึงตอนนี้เนี่ย ก็เกินกว่า 20 ปีแล้ว องค์ปถมังโลกีที่อาจารย์น่ะเอามาให้พวกเราได้ครอบครองวันนี้ แบบง่ายๆเลยสบายๆแบบใครเสี่ยงดวงได้เนี่ยได้ไปง่ายๆนะ อาจจะ100 เดียวก็ได้ครอบครองแล้วนั่นคือ เอารุ่นแรกก่อนรุ่นที่เป็นพระเอกของเรา คือองค์ปถมังโลกีที่ใส่ผงยาสั่งยาแฝด รวมไปกับ หยกที่เรียกว่าหยกจักรพรรดิ เดิมเนี่ยตอนที่อาจารย์ทำพิธีกรรม ในช่วงหนึ่งของการ เปิดสำนักมาอาจารย์จะมีประคำหยกจักรพรรดิอยู่เส้นหนึ่ง ซึ่งประคำหยกจักรพรรดิเนี่ยนับว่าเป็นหยกชั้นเลิศ มีอานุภาพในการดึงดูดทรัพย์ดีมากที่สุด อาจารย์เสียสละนะ ถอดจากคอมันเนี่ยตำลงไปเป็นมวลสาร ลงไปผสมกับยาสั่งยาแฝดแล้วก็ปลุกเสกด้วยคาถาปลุกกามคาถาปลุกจิต ใส่บทคาถาที่เรียกทรัพย์รับโชคเข้าไปอย่างแรงดังนั้นองค์ปถมังโลกีรุ่นเนี้ย อาจารย์ให้ชื่อมณีมนตาหมายถึงว่า เป็นอัญมณีหยก และมีมนตราแห่งคาถาปลุกจิตเรียกจิตและดึงดูดทรัพย์ ครอบงำจิตใจคน ให้เอาเงินเอาทองมาให้ให้หลงไหลในเสน่ห์หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ปถมังโลกีมณีมนตรานะสวยงามแบบนี้ ที่มีสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของคริสตัลสีเขียวเนี่ยเป็นตัวแทนมวลสารที่อาจารย์ประจุเอาไว้ ว่าข้างในนี้ มีหยกจักรพรรดิของอาจารย์ ด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์มงคลเช่นนาคบาศ เช่นเครื่องหมาย infinity จะมีเครื่องหมายทั้ง12ราศีและ12นักษัตริย์อยู่ รายล้อม ประดับด้วยคริสตัลสวารอฟสกี้สวยงาม ปกติราคาสูงมาก แต่พวกเรามีโอกาสที่จะได้ครอบครอง แค่100 เดียวเสี่ยงดวงดู อันนี้คือรุ่นที่เป็นพระเอกของเรานะใน งวดนี้ในรอบนี้ ส่วนใคร ที่ โชคดีเป็นลำดับที่2อาจารย์ก็จะ ให้ องค์ปถมังโลกีที่เรียกว่ารุ่นโลหิตราคะ ปถมังโลกีโลหิตราคะนั้น จะมีลักษณะของ การที่มีสีแดง เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แสดง ว่าข้างในองค์ปถมังโลกีรุ่นนี้ มีเลือดของอาจารย์อมเนี่ยผสมเข้าไปด้วยอาจารย์เนี่ย ได้ทำการสูบเอาเลือดในตัวของอาจารย์เนี่ยผสมเข้าไปในมวลสาร ปถมังโลกีโลหิตราคะนั้น จะมุ่งเน้น อานุภาพทางด้านการเรียกเสน่ห์เป็นหลัก การมีเสน่ห์แรงๆเป็นหลักอยู่ในองค์นี้อันนี้เป็นรางวัลที่2นะ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีดังนั้น ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครมีโอกาสจับจองเบอร์ไหนอย่างไรบ้าง แต่ใคร ที่ได้พบได้เจอ2รุ่นนี้นะ ก็เก็บไว้ให้ดี ใครที่ยังไม่ได้จองใครยังไม่ได้เสี่ยงโชค ก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้2องค์นี้จะเป็นของใครเรามาดูกัน100 บาทก็ลุ้นเป็นเจ้าขององค์ปฐมังโลกีมณีมนตราที่1และองค์ปฐมังโลกีโลหิตราคะที่2ได้เช่นเดียวกัน